เอาแล้วสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่channel วิหกนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับตามหัวข้อชื่อคลิปเลย เราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าทำไมเกม Guild Wars ครับถึงใช้เวลาถึง 10 ปี 10 ปีเลยนะจึงเพิ่งมาลงนะครับหน้าร้านค้าของ Steam เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกันด้วยว่าไอเกม 10 ปีเนี่ยมันมีอะไรดีนะครับ หรือว่ามันทำเหี้ยอะไรอยู่ <laughs> ถึงใช้เวลามากกว่า 10 ปีนะครับ จึงตัดสินใจนะครับลงหน้าร้านค้า Steam ในวันที่ 23 สิงหาคมที่กำลังจะมาถึงนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับเกม Guild Wars กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เกม Guild Wars นะครับมาจากค่าย Arena Net นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ค่ายยักษ์ใหญ่อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเกมที่เขาสร้างเกมเกมเดียวเนี่ยก็คือเกม Guild Wars นี่แหละครับ ซึ่งเกม Guild Wars นะครับก็มีทั้งหมดด้วยกัน 2 ภาคก็คือภาค Guild Wars 1 และ Guild Wars 2 ซึ่งภาค1เนี่ยเขาก็ลงกันให้เล่นใน Steam มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ส่วนไอเกมที่มันกำลังจะมาลงใน Steam ในวันที่ 23 เนี่ยก็คือเกม Guild Wars 2 ฟังถึงตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นเกม Guild Wars 1 ก่อน ถึงจะต้องมาเล่นเกม Guild Wars 2 2 เกมนี้เนี่ยมีbase เนื้อเรื่องหรือว่า Story Backline หรือว่า Back Story นะครับของเกมเนี่ยอยู่ในโลกโลกเดียวกันก็คือ Tyria นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งตัวเกมเองทั้ง Objective ในเกม ทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันแค่มีสภาพแวดล้อมของเกมเหมือนเหมือนกันเท่านั้นเอง ส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยเล่นเกม Guild Wars 1 นะครับ บอกไว้ก่อนเลย แต่ว่าเกม Guild Wars 2 เนี่ยแตกต่างจาก Guild Wars 1 โดยสิ้นเชิงนะครับ ทั้งเรื่องระบบ Combat นะครับ วิธีการเล่นแล้วก็อะไรใด ๆ อีกมากมายนะครับ ซึ่งอาจจะพูดในคลิปคลิปเดียวไม่หมด เพราะฉะนั้นขอรบกวนข้ามเรื่องราวเหล่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงนะครับข้อดีของเกม Guild Wars เนี่ยว่าทำไมนะครับมันถึงอยู่ยาวนานมาถึง 10 ปี ซึ่งจริงๆ แล้วจะพูดว่า 10 ปีตอนนี้มันก็ยังไม่ใช่นะ เพราะวันเกิดของเกม Guild Wars เนี่ยคือวันที่ 29 เดือน 8 ของทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงที่เกม Guild Wars ลง Steam เนี่ยก็จะเป็นช่วงเทศกาลฉลองครบรอบ 10 ปีของเกมพอดีนั่นเองนะครับ โอเค จะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เราจะมาเข้าถึงข้อดีของเกม Guild Wars ซึ่งผมจะแบ่งเป็นข้อข้อข้อเนาะ ไม่รู้ว่าจะจบลงที่ข้อเท่าไหร่ คิดออกเท่าไหร่ก็จะบอกเป็นข้อๆไปแล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือ Combat ของเกม Guild Wars ย้อนกลับไปเวลาประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ย ระบบ Combat ของเกม Guild Wars ตอนที่เกมออกมาใหม่ๆนะครับ ก็พูดได้เลยว่าเป็นที่ฮือฮามาก เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ย เกม MMO ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีระบบskill นะครับ เป็น buff debuff attack increase damage ต่างๆเนี่ยตามค่า status เท่านั้นนะครับ แค่นั้นเลย แต่เกม Guild Wars เนี่ยมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น build trait ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Combo Field ที่มี combo ธาตุนะครับ ไว้ใช้กับ skill Blast ซึ่งจะทำให้เกิดผลต่อเนื่องนะครับ เป็น combo skill เหมือนเราใช้ skill แล้วเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆ นอกจากนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง skill ของเกม Guild Wars เนี่ย มันยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกมากมายนะครับ แทบจะแบบว่าไปพูดกันอีกคลิปหนึ่งได้เลย แต่บอกได้เลยนะครับว่าความทันสมัยของลูกเล่นในระบบ combat เนี่ย ไม่แพ้เกม MMO ที่เพิ่งจะออกมาในช่วง ปี 2 ปีนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่ 2 ซึ่งถ้าเราพูดถึงเรื่อง Combat Skill นะครับในข้อแรกข้อนี้เนี่ยจะข้ามไปไม่ได้เลยก็คือความเก่งนะครับหรือว่า range ของผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นเก่าเนี่ย มันตามกันทันไหมเกม 10 ปีเนี่ยเราเพิ่งมาเล่นปุ๊บเราเนี่ยจะตามทันผู้เล่นเก่าหรือเปล่า บอกเลยนะครับถ้าพูดถึงแค่ฝีมือนะครับตามทันแน่นอน เพราะว่าอะไรครับเกม Guild Wars นะครับ ไอเทมเนี่ยค่า status ไม่ว่าคุณจะมีไอเทมหายากขนาดไหนนะครับ ค่า status เนี่ยจะเท่ากันกับระดับ Ascended อ่ะพูดถึง Ascended ก่อนนะครับ Ascended เนี่ยถือเป็นค่า status ที่มากที่สุดของไอเทมสวมใส่ในเกม Guild Wars นะครับ แล้วมันจะมีขั้นมากกว่า Ascended ก็คือขั้น Legendary ไอเทม Legendary เนี่ยคือไอเทมที่ เรียกได้ว่า ไม่ได้หายากนะครับ แต่ใช้เวลาทำเนี่ยนาน แล้วก็ใช้เงินเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าค่า status นะครับไม่ได้สูงไปกว่าระดับ Ascended เลย มีลูกเล่นอื่นๆนะครับเพิ่มมาให้ไอเทม Legendary ก็คือมันสามารถเปลี่ยนค่า status ด้วยตัวมันเองเนี่ยโดยไม่ต้องเสีย ทรัพยากรอื่นอีกแล้วนะครับ ก็คือสมมติ เราจะเล่น คทานะครับเป็นสาย heal แต่วันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเล่นคทาเป็นสายโจมตีขึ้นมา เราก็แค่กดเปลี่ยน status ที่ไอเทม Legendary ได้เลยอ่ะลูกเล่นมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็คือว่า ค่าความเก่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่กันที่ของนะครับ ก็คือพอเล่นไประดับหนึ่งเนี่ยของผู้เล่นจะตามทันกันหมด เข้าใจไหม แล้วทีนี้ ความเก่งเนี่ยมันจะวัดกันจากฝีมือของผู้เล่นนะครับ เท่านั้นเลยว่าคุณเนี่ยสามารถรีด skill หรือว่าเข้าใจในคลาสของคุณมากขนาดไหน ใช้บิวที่เหมาะกับบอสตัวนั้นๆ หรือว่าเหมาะกับโหมดนั้นหรือเปล่า นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการเล่นเกม Guild Wars นี่เลย อยู่ตรงนี้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มเล่นปีนี้ตอนเกม Guild Wars อายุครบ 10 ขวบ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 5-6 เดือนนะครับ อย่างเก่งเลยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาแค่ 3 เดือนอะเต็มที่คุณก็สามารถตามทันผู้เล่นที่ end game แล้วได้แน่นอน วงเล็บเฉพาะในเรื่องของฝีมือนะ ไม่รวมเล่นจบ ไม่รวมเล่นจบ เล่นจบนะครับในความหมายของผมคืออะไรอ่ะงั้นเรามาต่อกันในข้อที่3นะครับข้อที่3คือเกม Guild Wars เนี่ย มันมีอะไรให้ทำเยอะมากๆนะครับเนี่ยปัจจัยของข้อที่3คือนี่เลยมันมีอะไรให้ทำเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Story เปิด map สะสมไอเทมทำ Legendary หรือว่าจะเป็น สร้างกิลด์สร้างกองทัพ Command WoW จบ raid โอ้โหแบบไม่รู้จะนึกว่าเกม Guild Wars เนี่ยมันจะไปจบตรงไหนเข้าใจไหมครับสมมติว่าคุณทำ story จบเนี่ยมันก็ไม่จบแค่ story นึกออกปะ มันยังมีแบบ side story มันยังมีแบบ achievement ลับมันยังมีแบบว่า อะไรให้ผจญภัยเยอะแยะครับและ Arena เนี่ยนะครับก็ได้ประกาศแล้วว่า expansion ของเกม Guild Wars เนี่ย The End of Dragon จะไม่ใช่การผจญภัยครั้งสุดท้ายก็แสดงว่ามันยังมีต่อไปอีก เข้าใจไหม มันยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าเกม10ปีแล้วมันไม่มีอัปเดตแน่เลยโอ้โหอัปเดตตลอด10ปีเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Combat เรื่องของแฟชั่นเรื่องของ Story เรื่องของปรับ balance ที่แบบพวกเราพิมพ์ด่ากันอยู่ทุกวันอะไรประมาณนี้แต่ก็ ดีนะครับมันมีอะไรให้ทำเยอะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเข้ามาเล่นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีอะไรทำนะครับกลัวว่าไม่รู้จะทำอะไรดีกว่าเพราะมันเยอะเหลือเกินนะครับเยอะมากจริงๆต่อไปนะครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่อง ความสมดุลนะครับของเงินในเกม Guild Wars ว่ามันแบบเฟ้อหรือเปล่าเกมมาแบบ10ปีเพราะฉะนั้นคนคงมีแบบว่า โอ้โหเป็นสุลต่านกันเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยนะครับว่าเกม Guild Wars เนี่ย เป็นเกมแรกๆไม่รู้ว่าเป็นเกมแรกหรือเปล่านะแต่เป็นเกมแรกนะครับที่เอาระบบตลาดหุ้นมาเป็นระบบขายของในเกม แก เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทมนะครับไม่ว่าคุณจะหายากมาขนาดไหนเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่า demand กับ supply ที่มันคอยนะครับประคับประคองราคาไอเทมต่างๆนะครับมูลค่าของไอเทมนะครับพูดถึงมูลค่านะไม่ใช่ราคามูลค่าเนี่ยเมื่อ10ปีที่แล้วเป็นยังไงนะครับ10ปีต่อมานะครับก็คือเข้าใจไหมของมันมีเท่าไหร่อ่ะมูลค่ามันก็มีเท่านั้นน่ะ มันเหมือนเดิมอ่ะมัน balance จนไม่รู้แบบจะ balance ยังไงแล้วจนแบบว่าหลายๆเกมเนี่ยเอาระบบเนี้ยลองไปใช้เป็นตัวอย่างเพื่อให้เกมเนี่ยมันอยู่รอด นะครับเกม Guild Wars เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆในเรื่อง มูลค่าไอเทมในเกมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเกม Guild Wars ทุกอย่างส่งผลต่อตลาดหมดอย่างเช่นแบบคุณถือวัตถุดิบอันเนี้ยไว้เยอะคนไปฟาร์มกันเยอะวัตถุดิบก็ถูกลงอะไรอย่างเงี้ย meta เปลี่ยนคนหันมาเล่นสาย condition กันมากขึ้นราคาวัตถุดิบที่ทำ ของสวมใส่ condition ก็แพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปตามแบบการเคลื่อนไหวของเกมอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบว่าเฮ้ยกูแบบมาเว้ยตั้งราคา ไอเทมชิ้นเนี้ย100โก จบ แล้วมันก็จะ100โกเลย มันเป็นไปไม่ได้เว้ยแก มันเป็นไปไม่ได้ คือมึงต้องมีแบบเงินมหาศาลแบบ มากๆจริงๆ มึงถึงจะทำได้เข้าใจว่าอย่างน้อยสักแบบ100,000อะไรเงี้ย เพื่อมากวาดตลาดทั้งในตลาดหุ้นหมด เพื่อที่จะแบบปรับราคาหนังอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วตลาดของเกม Guild Wars นะครับ มันขึ้นอยู่กับผู้เล่นทุกคน ขึ้นอยู่กับคุณที่มาเล่นใหม่ด้วย ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสมดุลในเรื่องของค่าเงินในเกมนี้เลยครับ ไม่ต้องเป็นห่วง พอพูดถึงเรื่องไอเทมในเกม เมื่อกี้ข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่3ข้อที่4แล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องระบบ อีเวนต์ต่างๆในเกม Guild Wars นะครับ คือเกม Guild Wars เนี่ย ระบบการ drop ของการแชร์ EXP เนี่ย มันจะมาจากการเข้าร่วมนะครับ ไม่ใช่ last kill หรือว่า KS งงไหมอ่ะ คือสมมติว่าคุณไปตีบอสตัวหนึ่ง มันถือว่าคุณได้เข้าร่วมอีเวนต์ ฉะนั้นของไอเทม drop เนี่ย มันจะไม่ใช่ของส่วนกลางที่ทุกคนจะไปแย่งกันเก็บ แต่จะเป็นของที่เขาสุ่มมาให้ตัวละครคุณโดยเฉพาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง มายืนมุงกันแบบ100คนแล้วก็มาแย่งของกันเนี้ย ไม่มีนะครับ เกม Guild Wars นะครับ เป็นระบบที่เข้าร่วมอีเวนต์แล้วก็ได้รับค่าประสบการณ์ ได้รับไอเทมนะครับ ไม่มีการแย่งไอเทมกันแน่นอน แล้วทีนี้พอเป็นแบบนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นส่งผลแบบลูกโซ่นะครับ เพราะว่า mechanic boss นะครับ ที่เรียกว่า World Boss อะไรเงี้ย คือทุกคนมันต้องช่วยกันเพื่อที่จะผ่าน มันก็เลยเกิดเป็น community หรือว่า เจอเพื่อนๆนะครับ รู้จักคนอื่นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณอยู่ map เดียวกันเนี่ย คุณจะต้องช่วยฉัน ฉันจะต้องช่วยคุณเพื่อให้ฆ่าบอสตัวนี้ได้ ทำให้อีเวนต์ผ่าน มันจะได้เจอคนมากมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับของเกม Guild Wars มาพูดถึงข้อที่ 5 กันดีกว่านะครับ ซึ่งจริงๆข้อที่ 5 เนี่ยควรจะหยิบยกไปรวมกับข้อที่ พูดถึงเรื่องตลาดในเกมด้วยซ้ำนะครับ ก็คือเรื่อง Pay to Win นะครับ มีคนถามว่าเกม Guild Wars เนี่ย Pay to Win หรือเปล่านะครับ กล้าตอบเลยว่า ไม่จ้าอีดอก เอาอะไรมา Pay to Win เหี้ย ก็คือ มันไม่มีระบบตีบวก มันไม่มีระบบอะไรที่ทำให้แบบว่าคุณเก่งกว่าอีกคนด้วยไอเทมอ่ะ มันจะ Pay to Win ได้ยังไง คือแบบคุณ Pay to Win แบบจ้างคนมาทำของอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าแบบถ้าคุณมาเล่นเอง แล้วคุณฝีมือห่วย ก็คือห่วย จบจ้า แค่นี้ไม่มี Pay to Win จ้ะ จบเนาะ สุลต่านไปหายไปก่อน หายไปก่อน แต่ว่าเรื่องแฟชั่นก็อีกเรื่องนึง ใครชอบแฟชั่นก็เชิญทางนี้เลยจ้า เพราะว่าเกม Guild Wars เนี่ย เขาใช้เงินกันเพื่อซื้อแฟชั่นกันทั้งนั้นแหละ เนาะ ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับเราพูดถึงข้อดีของเกม Guild Wars กันไปแล้วเนี่ยถึง 5 ข้อเนาะ จริงๆมันก็มีข้อดีอีกเยอะแยะมากมายแบบยิบย่อย โอ้สารพัดสารเพนะครับ แต่ว่าเรามาพูดถึง หัวข้อคลิปในวันนี้ดีกว่าว่า แล้วทำไมมันถึงใช้เวลาถึง 10 ปีนะครับ ถึงจะมาลง Steam คือต้องบอกก่อนว่า Steam เนี่ยมันเป็นเหมือนหน้าต่างร้านค้าเนาะแล้วในสมัยนั้นนะครับ ArenaNet เนี่ย ก็ไม่ได้มี plan ที่จะลงใน Steam ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขาเนี่ยถือเอาไว้เองเนาะก็คือมีเซิร์ฟเวอร์ที่ EU กับเซิร์ฟเวอร์ที่ NA ใช่ไหมไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ SEA นะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันทีหลังอ่ะเขาก็ถือเซิร์ฟเวอร์กันเองใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมาลง Steam แล้วก็แบ่งค่าหัวคิวเนอะปะหัวคิวให้กับ Steam อะไรประมาณนี้แต่ลองคิดดูนะลองคิดดูว่าขนาดไม่ได้ใช้หน้าร้านค้าของ Steam นะครับ ก็ยังเป็นเกม MMO นะครับที่มีผู้เล่นมากที่สุด 5 อันดับตลอดกาลแล้วก็มียอดขายมากที่สุดอยู่อันดับที่ 21 ขนาดไม่ได้อยู่ใน Steam นอกจากนี้นะครับ เกม Guild Wars เนี่ยมันมี road plan นะครับมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับว่า ฉันจะทำอย่างนี้ในปีนี้ฉันจะทำอย่างนี้ในช่วงฤดูหนาวฉันจะทำอย่างนี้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 ใช่ไหมครับ แต่ก็คือว่าไอ้เกม Guild Wars เนี่ย Dev หรือว่าคนที่พัฒนาเนี่ยมันมีน้อยมาก ถ้าเทียบกับเกมเกมอื่นนึกออกปะ แล้วถามว่าทำไมมีน้อย <laughs> มันก็ตอบมาแบบว่าก็กูไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องมีเยอะเหี้ย ก็คือเหี้ยนะว่าไปนั่นนะครับแต่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้มีการสับเปลี่ยน เนาะ เข้าออกอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นผู้พัฒนารุ่นบุกเบิกเนี่ยก็ได้มีการ แยกย้ายออกไปนะครับสร้างอีกเกมหนึ่งเป็นของตัวเองซึ่งเป็นที่รู้จักเลยในช่วง 2-3 ปีนี้ก็คือเกม New World เนาะแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ตัวเกมเนี่ยมันถูกพัฒนามา10 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอยากจะทำให้ DirectX 11 เนี่ยรันตัวเกมได้อยู่ในระดับที่เกือบที่จะสมบูรณ์ก่อนที่จะลง Steam ซึ่งด้วยความที่ผู้พัฒนามันน้อยอ่ะเพราะฉะนั้น ไฟล์ backup ของเกมอ่ะ กำลังที่จะพัฒนามันก็น้อยตามไปด้วยอะไรประมาณนี้รวมถึง เขาก็อยากให้ปล่อย expansion EoD หรือว่า End of the Dragon มาก่อน ก่อนที่จะแบบลง Steam แต่ว่า expansion เนี่ยก็มา launch เอาปีนี้แล้วนะครับซึ่ง ก็ไม่แปลกใจที่ปีนี้เนี่ยมันจะมาลง Steam เพราะว่า road plan ของเกมนะครับมันมีการแบบถูกเขียนเอาไว้ว่า เขาอยากจะทำให้ทุกอาชีพในเกมนะครับ มีความ balance มากขึ้นไม่ใช่ถูกล็อกอยู่แค่ว่าเอ้ยมึงเป็นแบบ guardian มึงจะต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพระเป็นคน heal ตลอดไปอะไรเงี้ยมึงเป็นแบบ ranger รูปแบบการเล่นของมึงก็คือเป็น damage ตลอดไปอะไรเงี้ย เขามีการแบบปรับ balance ให้ทุกคลาสมี บทบาทหน้าที่ที่สามารถ ขยับตัวเองไปเล่นในตำแหน่งอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยโชคดีมากเลยนะครับที่ จะเข้ามาเล่นในช่วงนี้ เพราะว่าเกมเนี่ยมันถูกพัฒนามาให้อยู่ใน จุดนี้แล้ว ก็มันก็มีอีกหลายเหตุผลนะครับที่ทำไมมันถึงมา ลง Steam เอาป่านนี้ หลักๆเลย 80% เป็นข้อแก้ตัวอีดอก ก็เป็นพวกมันเองนั่นแหละ อีกส่วนที่เหลือก็คือเรื่องเงิน เพราะว่าธรรมชาติของตอนนี้นะ ก็คือSteam Epic อะไรเนี้ยมันก็เปรียบเสมือน โรงขายตั๋วก่อนจะเข้าไปดูหนังนึกออกไหม ถ้าคุณไม่แบบ มาดูแบบหน้าโรงหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่รู้ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นยังไง หรือว่าใครจะมารู้จักคุณอะไรเงี้ย กว่าจะแบบคนรู้จักคนก็อาจจะตัดสินใจไปเล่นเกมอื่นกันก่อนแล้วอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้น หลักๆก็ช่างมันละกันเนาะ อีเหตุผล10ปีเนี่ย พวกกูก็ด่าตลอดมาเหมือนกัน ด่ามาตลอด เมื่อไหร่จะลง อีเหี้ย วันนี้มาลงแล้วก็มาเล่นกันเถอะนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมแถมให้อีกอย่างหนึ่ง หลักๆที่เจมอยากจะพูดเนี่ยมันมีแค่นี้แหละครับ ก็คือ 5 ข้อหลักๆเนาะ แต่จะแถมให้อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 6 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ทำให้เจมเนี่ย เล่นเกม Guild Wars มาจนถึงทุกวันนี้ นะครับ ก็คือ Community สังคมเกม Guild Wars เนี่ยดีแบบมาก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 อะแก สมมติว่าคุณไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วคุณต้องการจะรู้อะไรสักอย่างใช่ไหม ขอแค่คุณ search ใน Google เนี่ย Guild Wars มี backup เบื้องหลังที่เป็น Community คอยทำวิกิ ตอบทุกคำถาม ตอบทุกแบบว่า ข้อสงสัย ไม่ว่าคุณจะอยากรู้เรื่องอะไร มีวิกิเป็นของตัวเอง นั่นคือพูดถึงในระดับ global นะ รวมถึง community ของคนไทยด้วย ซึ่งเดี๋ยวเจมแปะชื่อไว้นี้เลย ชื่อนี้นะครับ กลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือนะครับ กลุ่ม Thai Guild Wars 2 นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับ มีคำถามอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ถามลงในกลุ่มได้เลยนะครับ มีพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยคอย support แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย enjoy สนุกกับเกม Guild Wars เหมือนพวกเรานะครับที่เล่นกันมาก่อนหน้านี้ ตัวเจมเองครับไม่ได้เล่นมาตลอด 10 ปีนะ เพราะว่าแต่ก่อนอะคอมกาก ซึ่งปัจจุบันก็ยังกากอยู่ แต่ว่าก็ได้รับความเอ็นดูนะครับจากเพื่อนๆทุกคนในเกม Guild Wars เลย ฉะนั้นนะครับใครที่กำลังจะตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะเข้ามาเล่นเกม Guild Wars เนี่ย ก็ สามารถสอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติม ได้ที่ในกลุ่มได้เลย อาจจะถามในเพจ ของเจมก็ได้นะครับ ถ้าเจมมีเวลาว่างเจมก็จะมาตอบ และช่วงนี้นะครับก็เพราะว่าเกม Guild Wars เนี่ยมันกำลังจะลง Steam ใช่ไหมมันก็จะ hype กันมากๆ เจมส์นะครับก็จะทำคลิป ลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้ สัญญาว่าจะทำคลิปลงโอเค สมาชิกfollow page เนี่ยน่าจะรู้ว่าเจมส์เนี่ยแกงบ่อยมากนะครับ เพราะว่า ดองคลิปแบบเป็นว่าเล่นเลย แต่ว่าก็จะกลับมาทำนะครับ จะพยายามทำให้เยอะที่สุด สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ สนุกแล้วก็ enjoy กับเกม Guild Wars มาเป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับแล้วก็มีความสุขในการเล่นเกมเกมนี้ไปด้วยกันนะครับ พร้อม support เสมอ บ๊ายบาย สวัสดีครับ